สวัสดีครับ แล้วก็มาต่อกันนะครับผม ภาพนี้ก็เป็น กากบาท ลูกศรกากบาทเพื่อบอกถึงการยืนของเรานะครับ เวลานักยิงธนูนะครับผม ลูกศรทางซ้ายมือนะครับ ลูกศรอันนี้ทางซ้ายมือนะครับ ก็คือลูกศรนี้ชี้ไปที่เป้านะครับ ตรงเป้านี่ เส้นนี้เกิดจากที่เราจินตนาการในเรื่องของเส้นตรงจากเป้ามานะครับ แล้วก็ลากเส้น จากเป้ามา แล้วผ่านหน้าเราเป็นลักษณะนี้นะครับ ผ่านไปตรงนี้นะครับ ลากเส้นมา เมื่อเราลากเส้นได้แล้วนะครับผม จินตนาการลากเส้นนะครับผม ลูกศรตรงกลางนะครับ คือลูกศร center ที่เราน้ำหนักเราอยู่ตรงกลางนะครับ ในขณะนี้เราจะเริ่ม การยืนที่เริ่มต้นนะครับ ซ้าย 50 ขวา 50 คือเท่ากันทุกครั้งนะครับผม การยืนของเรานะครับ ก็เป็น ตำแหน่งที่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผมยืนเป็นลักษณะนี้นะครับผม ยืนแบบนี้นะครับ นี่ครับ นั่นก็คือ เราจะจินตนาการลากเส้นมานะครับ แล้วเราก็ยืนหลังเส้น เรายืนตรงเส้นนั่นแหละ แต่แบบ เหมือนกับ ตรงเส้นนั้นเลยก็คือนิ้วโป้งเราแตะเส้นแล้วเอางี้ดีกว่าเนาะเข้าใจง่ายกว่าคือนิ้วโป้งเราแตะเส้นที่จินตนาการเข้ามานะครับผม เป็นลักษณะนี้นะครับ